ศูนย์การสแกมเมอร์อยู่ในกัมพูชา การยึดทรัพย์ของสหรัฐ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญเป็นสิ่งที่ชัดเจนว่ากระเป๋าเงินของฮุนเซนคือเฉินจื้อ จุดยืนของจีนเนี่ยคือว่าทำอย่างไรให้ยอมลงจากอำนาจ ซึ่งฮุนเซนไม่ยอม โดยนำประเทศไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง เพื่อให้กัมพูชาอยู่ในภาวะวิกฤตไทยเราก็เหมือนกันจะตกรถไฟอยู่แล้ว เพราะเหตุผลคือไทยเราไม่ได้ให้ความสำคัญมาก เพราะกลุ่ม elite ในประเทศไทยมีเอี่ยวในแก๊งสแกมเมอร์ การเข้าไปสู่เรื่องเงินใต้โต๊ะภาพถ่ายที่เราเห็นมันแสดงอะไรหลายๆอย่าง เบนสมิธเข้าไปเชื่อมโยงได้อย่างไร จะเห็นภาพเขาตลอดเวลากับ elite ประเทศไทยกับ elite ของกัมพูชา มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดเพราะอะไร แล้วใครเป็นคนอยู่เบื้องหลัง ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ สงครามได้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ วันที่เจ็ดธันวาคมมีการปะทะกันระหว่างไทยเขมร วันนี้วันที่แปดธันวาคมก็มีเรื่องราวมากมายนะที่เกิดขึ้น แต่ผมจะคุยในคลิปอื่นนะครับ ที่เป็นคลิปสงครามไทยเขมร คลิปนี้อยากจะคุยสิ่งวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปในเรื่องฮุนเซน ฟอกเงินโมเดลที่เราสงสัยกันมาก ผมก็สงสัย ผมก็เลยเชื่อมโยงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็น เครือข่าย แล้วก็ความสำคัญของฮุนเซนเกิด เอ็ม โอ ยู สัมปทานน้ำมันอ่าวไทย ตัวนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญในการฟอกเงิน ฮุนเซนโดนล้มแน่นอนครับ แต่จะล้มเมื่อไหร่ ล้มอย่างไรเนี่ยเป็นคำถาม จีนพร้อมจะล้มฮุนเซนนะฮะ สหรัฐอเมริกาพร้อมจะล้มฮุนเซน แต่ฮุนเซนแข็งแรงมาก โดยเฉพาะกองกำลังเขาเนี่ยมีความเข้มแข็ง ระดับหนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่กระทบกระเทือนแรงที่สุดตอนนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาประกาศบัญชีรายชื่อ สี่สิบสาม รายชื่อ ซึ่งเป็น บัญชีดำ แบ็คลิสต์ มีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวกับฮุนเซนมากมายนะครับ เจียวิเชียน นะฮะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สามีของคุณมานา เนตรสวิน อดีตผู้บัญชาการตำรวจ ปัจจุบันเป็นรองนายกดูแลความมั่นคง หลานเขยฮุนเซน ฮุนโต หลานชายฮุนเซน ผู้ฟอกเงินให้ตระกูลฮุน ฮิงบุญเฮียง ผู้บัญชาการ ทหารอารักขา บี เอช คิว ทหารอีก สิบ กว่านายที่โดน แบ็คลิสต์ จะเห็นว่าสิ่งที่เราพูดเมื่อสักครู่ที่ สี่สิบสาม รายชื่อนี้มันเป็นคนที่อยู่ในเขมร อยู่ในไทย อยู่ในหลายประเทศนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นชัดก็คือว่าศูนย์การสแกมเมอร์อยู่ในกัมพูชา การยึดทรัพย์ของสหรัฐ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญ เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่า กระเป๋าเงินของฮุนเซนคือเฉินจื้อนะฮะ ตอนนี้เรามองว่าจุดยืนของสหรัฐ จุดยืนของจีนเนี่ยคืออะไร คือการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในกัมพูชาที่จีนครองอยู่และสหรัฐก็ต้องการมาโค่น สหรัฐใช้วิธีเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่เขาถนัดก็คือยึด บิตคอยน์แล้วก็ทำแบ็คลิสต์ อันนี้คือสิ่งที่สหรัฐชำนาญมาก sanction นะฮะ จุดยืนของจีนเนี่ยคือว่าทำอย่างไรให้ฮุนเซนลองยอมลงจากอำนาจ ซึ่งฮุนเซนไม่ยอม ก็เลยมีการต่อสู้กันในเรื่องของการเมือง โดยนำประเทศไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยการสร้างสงครามขึ้นมาเพื่อให้ กัมพูชาอยู่ในภาวะวิกฤตที่ต้องพึ่งฮุนเซนคนเดียวนะฮะฉะนั้นบทบาทตัวนี้ของฮุนเซนเนี่ยจะเห็นชัดมากเลยว่าเขาต้องการสงครามนะฮะเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด การนี้การแทรกแซงจากภายนอกไม่ว่าจีนไม่ว่าสหรัฐเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต่อสู้ดิ้นรนมาโดยเฉพาะ ของสหรัฐเนี่ยได้ตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาเลยครับกระทรวงยุติธรรม เอฟ บี ไอ นักกฎหมายเพื่อมาปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์ให้สำเร็จนะฮะ ไทยเราก็เหมือนกันนะครับจะตกรถไฟอยู่แล้วเพราะเหตุผลคือไทยเราไม่ได้ให้ความสำคัญมากเพราะกลุ่ม elite ในประเทศไทยมีเอี่ยวในแก๊งสแกมเมอร์ครับผมอยากจะบอกว่ากัมพูชาศูนย์กลางสแกมเมอร์โลกกำลังจะล่มสลาย ศูนย์กลางการหลอกลวงทางโซเชียลอันดับหนึ่งของโลกเครือข่ายการทำงานที่เป็นรูปแบบนะฮะไทยแลนด์หนีไม่พ้นที่จะเป็นศูนย์กลางในการฟอกเงิน และศูนย์กลางที่ทำอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับที่สิ่งที่กัมพูชาทำไม่ได้และที่เจ็บปวดมากที่สุดคือไทยหลอกไทยคนไทยยอมให้แก๊งสแกมเมอร์จีนเทาขยายอิทธิพลแพร่กระจาย หลอกลวงคนไทยซ้ำแล้วซ้ำอีกอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจเสือเจ้อเจียง คนจีนเทาที่โดนส่งกลับไปที่ประเทศจีนแล้วเป็นฐานสแกมเมอร์ใหญ่ในกัมพูชาเป็นคนสัญชาติกัมพูชานะฮะมีประวัติอันโชกโชนนะครับเรามาจะมองสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญในการฟอกเงินคืออะไรคือสัมปทานน้ำมันสิบล้านล้านบาท แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าหุ้นบางจากที่จะต้องเข้าไปทำการปฏิบัติการเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยบางจากเป็นเป้าหมายสำคัญมากสามสิบเอ็ดล้านหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นบางจากถูกเขย่า การฟอกเงินผ่านใครชื่อนี้ทุกคนในประเทศไทยรู้จักดีเบนสมิธเบนสมิธเป็นใคร เป็นนายหน้าคนหนึ่งที่มี connection มากมายในประเทศไทยและกัมพูชาเป็นตัวเชื่อมโยงที่ดีที่สุดเขามีฐานปฏิบัติการในกัมพูชาและมีฐานปฏิบัติการในไทย เป็นตัวละครตัวเอก ที่จะเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างกับไทยและกัมพูชาเราจะมาพูดให้เข้าใจตรงกันก็คือว่าสิ่งทั้งหมดทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากจีนเทาที่เรียกว่าแก๊ง สิบสี่ เค มี big boss อยู่ที่เมืองจีน big boss อยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าลูกน้องก็คือเฉินเจ้อเจียงเป็นคนที่ทำให้ทุกเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นมีตัวละครเยอะนะครับในประเทศจีนแต่เราพูด ว่าตัวละครที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ประเทศไทยกับประเทศเขมรเป็นหลักนะฮะฮุนเซนยิมเลียบยิมชัยลีลียกลียงพักกกอ่านทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเกี่ยวข้องกับ เบนสมิธประเทศไทยเราก็มีนักการเมืองที่เกี่ยวข้องที่มีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องหลายคนเดี๋ยวเราจะว่ากันว่านักการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรแต่ที่แน่ๆคือประเทศไทยเรามีหลักสูตรที่เรียกว่า Connection สามสิบสอง หลักสูตรที่ข้าราชการไปเรียนกับนักการเมืองแล้วไปเรียนกับนักธุรกิจ นี่คือบ่อเกิดแหล่งเพาะเชื้อ อันดับหนึ่งในการเพาะเชื้อร้ายที่เรียกว่าคอร์รัปชัน อยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่ทหารปกครองประเทศไทยอยู่แล้วต้องการให้ทหารตำรวจเชื่อมโยงกับนักธุรกิจเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง เขาก็เลยจัดหลักสูตรพวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้มีโอกาสนั้น เบนสมิธเข้าไปเชื่อมโยงได้อย่างไร เบนสมิธเขาเข้ามาในกลุ่มพวกนี้แหละครับ สามสิบสอง หลักสูตรนี่นะครับ จะเห็นภาพเขาตลอดเวลากับอีลิกประเทศไทย และเห็นภาพเขาตลอดเวลากับอีลิกของกัมพูชา มันก็เห็นชัดอยู่แล้วนะครับว่าเขาคือตัวเชื่อมโยงตัวใหญ่ ล่าสุดนี่มีภาพของลียงพัก ลูกสาวลียงพักกับลูกชายก๊กอาน สองเจ้าพ่อใหญ่สแกมเมอร์แห่งกัมพูชามาแต่งงานกัน และมีไทยเป็นเจ้าภาพเป็นประธาน คุณคิดดูแล้วกันว่าเครือข่ายนี่มันน่ากลัวแค่ไหน และยังมีภาพทหาร ระดับ อดีตผบทบแล้วก็มีเบนสมิธเป็นแขกรับเชิญ เราเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเชื่อมโยงระหว่างนักการเมืองไทย กับ กลุ่มอิทธิพลในกัมพูชา ซึ่งเบื้องหลังคือกระเป๋าเงิน เฉอเจ้อเจียงกับเฉินจื้อ ซึ่งมีบิ๊กบอสอยู่ที่เมืองจีน เราอยากจะรู้ว่าเขมรเทาไทยเทาจีนเทามาร่วมมือกันทำงานใหญ่ก็คือแก๊งสแกมเมอร์โลก ฟอกเงินผ่านบางจาก โดยกันจะซื้อบางจากให้ได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นบางจากอยู่ในสามกลุ่มครับ ประกันสังคม กองทุนยาวุ ยุพักของกระทรวงการคลัง แล้วก็กลุ่มชาร์เตอร์ รวมกันได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเจ้าของนะฮะ กลุ่มชาร์เตอร์เกิดขึ้นได้อย่างไร ตั้งขึ้นมาไม่นานนี้เอง เพื่อจะซื้อหุ้นให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรวมกับกองทุนวายุภักษ์ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และรวมกับประกันสังคมเนี่ยประกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วได้ ห้าสิบ กว่า แต่ว่าทางกลุ่มชาร์เตอร์เนี่ยจะซื้อได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นโจทย์ที่เขาต้องทำให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ด ล้านหุ้น แต่ทำไม่สำเร็จครับ ทำได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอที่จะเป็นเสียงส่วนใหญ่ ถ้ารวม สาม หน่วยงานเข้าไป เราจะบอกว่ากองทุนวายุภักษ์ภายใต้รัฐบาล ประกันสังคมอยู่ภายใต้รัฐบาล ถ้าใครคุมรัฐบาล และบวกกับชาร์เตอร์ กรุ๊ปอีก มันก็คุมบางจากได้แล้วนะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือฮุนเซนจะต้องได้หุ้นอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อมีส่วนในการเป็นกรรมการและมีส่วนควบคุมบริษัทนะครับ และรวมกับทาง สองหน่วยงานที่เหลือของราชการก็สามารถคุมเสียงได้ กำหนดทิศทางของบางจากได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าเบนจามิน มาเออร์ เบอร์เกอร์ ชาวแอฟริกาใต้เชื้อสายกัมพูชา มีประวัติการฉ้อโกงการซื้อหุ้นในนิวซีแลนด์โดยไม่มีคิดมูลค่าใดๆ คือหุ้นเน่าอ่ะ ซื้อหุ้นเน่าอ่ะ เดือนกันยายนปี สองห้าหกเจ็ด มาเออร์พยายามซื้อหุ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากบริษัทบางจาก ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานใหญ่ที่สุด รายหนึ่งของไทยในราคาหลายพันล้านดอลลาร์ โดยมีแผนจะโอนหุ้นให้กับฮุนเซน อันนี้คือสิ่งที่เรารู้ว่าจะมีการเจาะขุดน้ำมันในอ่าวไทย ซึ่งฮุนเซนต้องการอย่างยิ่งนะ ความขัดแย้งตรงนี้แหละครับทำให้เกิดรอยร้าวและก็ไปถึงขั้นที่เรียกว่าการแฉ คลิปทำให้การล่มสลายของรัฐบาลเพื่อไทย มันมีความล้มเหลวอันยิ่งใหญ่ที่เกิดความช่อฉนตัวนี้เอง ก็คือฮุนเซนโกรธมาก เพราะเขาสูญเสียเงินหลายร้อยล้านล้านดอลลาร์ในการซื้อหุ้นบางจากและไม่สำเร็จนะครับ เรามามอง Godfather แห่งปอยเป็ดก๊กอานเนี่ยคือใคร เราพูดถึงก๊กอานเนี่ยมีลูกสาวชื่อพุนมาลินนะครับ มีลูกชายชื่อภูสแตงนะครับ และมีลูกหลายคนนะฮะที่ที่อยู่ในประเทศไทยถึงห้าคนนะครับ อย่างน้อยมีสามคนที่แจ้งเกิดในไทย สัญชาติไทยนามสกุลไทย ก็คือภูสแตง ภูเชอริน แล้วก็จุลีข้องกิจกลนะฮะสามคนนี้อยู่ในประเทศไทย แล้วเราจะเห็นว่าทุกคนมีสัญชาติไทยนะครับ นี่คือเรื่องที่ประหลาดที่สุด ยิมเรียบตัวละครลับอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใต้เงาอำนาจการเมืองของกัมพูชา ยิมเรียบเป็นนักธุรกิจชาวกัมพูชามีเป็นบุตรชายของยิมชัยลีรองนายกกัมพูชา ซึ่งได้มาแต่งงานกับนักธุรกิจไทยที่เรียกว่ายิ่งใหญ่มากในวงการอสังหาริมทรัพย์นะอิมชัยลีเป็นสมาชิกชั้นนำของพรรค ซี ดี พี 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 ปกครองประเทศมา สามสิบ ปี บริษัทของยิมเรียบคือ บี ไอ ซี Group ซึ่งมีคนไทยไปเกี่ยวข้องมากมายนะครับ แต่ว่าถูกคว่ำบาตรโดยสหรัฐอเมริกาในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ สองพันยี่สิบห้า การที่ถูกกล่าวหาว่า บี ไอ ซี Group มีการฟอกเงินในการขบวนการสแกมเมอร์ข้ามชาติ ข้อกล่าวหานี้ยิมเรียบเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับยักษ์ใหญ่ที่ทำธุรกิจธนาคาร อสังหาริมทรัพย์และบริการทางการเงิน กระทรวงการคลังสหรัฐได้ระบุว่าเครือข่ายของนายยิมเรียบใช้ บี ไอ ซี Bank เป็นประตูหลังให้เงินสกปรกจากอุตสาหกรรมสแกมเมอร์การพนันผิดกฎหมายโดยเฉพาะกลุ่มปฏิบัติการในเขตเศรษฐกิจพิเศษของกัมพูชาสีอนุวิลและปอยเป็ดทำให้เงินเนี่ยเข้าไปสู่ระบบธนาคารปกติ และเงินตัวนี้แหละครับมาซื้อหุ้นบางจาก แล้วก็มาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยที่โดนยึดเป็นหมื่นล้านนี่แหละครับ การคว่ำบาตรและผลกระทบทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณสำคัญจากสหรัฐอเมริกาที่พยายามตัดเส้นทางการเงินของอาชญากรข้ามชาติของกลุ่มสแกมเมอร์ในประเทศไทย ผลกระทบก็คือทำให้ยิมเรียบ กลายเป็นคนบุคคลต้องห้ามในระบบการเงินนะฮะ บุคคลสัญชาติไทยหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ ที่เราทราบมาว่าเคยปรากฏชื่อในเว็บไซต์ของ บี ไอ ซี Group นะที่ผ่านมาถูกแอบอ้างชื่อนะครับเอาไปใส่ในเว็บไซต์ บี ไอ ซี Group มันเป็นสัญลักษณ์ถูกแอบอ้างชื่อจริงแต่มันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะฮะว่า มันมีความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างอำนาจเงินความเงียบที่ทำให้กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางการเงินสีเทาในภูมิภาคเขาอาจจะถูกอ้างชื่อแต่มันมีภาพถ่ายที่เขา รู้จักกันจริงนะฮะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาถึงแก๊งฟอกเงินในเบนจามินเนี่ยถึงรู้จักฮีดิกประเทศไทยเกือบหมดนะฮะมันมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจย้อนหลังไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มันมีการดำเนินการลับในการประสานงานเกี่ยวกับเครือข่ายนายเบนสมิธนี่เข้าควบคุม Financial การโยกย้ายเงินคริปโตและภาคการเงินโดยไม่มีการตรวจสอบเราจะเห็นสิ่งที่คิดว่ามีปัญหาก็คือภรรยาของนายเบนจามินมาเลอร์ได้แลกคริปโต ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านบาทในวันเดียวกันนะมันเป็นเรื่องประหลาดไหมนะครับ แล้วสองคนรู้จักกันแน่นอนมีภาพถ่ายซึ่งเราก็แปลกใจนะฮะว่าทำไมคนแบบนี้ถึงมาอยู่ในอีดิกของประเทศไทยได้งานแต่งอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจคือลูกสาวเลียงพัฒน์ลียงพัฒน์ซึ่งระบุว่าเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ผู้ทรงอิทธิพลกับลูกชายนายก๊กอานอภิมหาเศรษฐีอดีตวุฒิสภากัมพูชา ผู้ได้รับการขนานนามว่า Godfather แห่งปอยเป็ดเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงการเชื่อมโยงกลุ่มทุนสีเทางานแต่งงานงานนี้เราจะเห็นอะไรที่ มหัศจรรย์ในการเห็นว่าจัดในประเทศไทย และผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายในประเทศไทยก็ไปร่วมงานกับเจ้าพ่อสองเจ้าพ่อนี้ที่เป็นเครือข่ายการแต่งงานหรือการสมรสเพื่อยกระดับความมั่นคงของการขยายอิทธิพลทางกฎหมายที่ผิดกฎหมายเราจะเห็นว่าสหรัฐเอาจริงสั่งยึดบิตคอยน์ สี่จุดเก้า แสนล้านจากเฉินจื้อเนี่ย ก็คือหัวใจสำคัญในการที่เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับ ไทยและสหรัฐเป็นตัวจักรสำคัญครับที่จะทำให้การยึดทรัพย์ของ เฉินจื้อยึดทรัพย์ของกลุ่มนายเบนจามินสมิธเนี่ยที่ประเทศไทยแล้วก็ยังมีส่วนของ แก๊งสแกมเมอร์ต่างๆเราจะเห็นสิ่งเชื่อมโยงพวกนี้อีกเยอะเลยฮะในประเทศไทย ที่เราจะว่ากันไปต่อไปในคลิปต่อไปนะครับวันนี้เราก็อยากจะบอกว่าสงครามไทยกัมพูชาได้เริ่มขึ้นแล้วเราต้องติดตามข่าวนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งพวกที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสงครามไทยกัมพูชาแน่นอน และเกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงของแก๊งสแกมเมอร์ไทยกับกัมพูชาซึ่งเราจะต้อง เอาข่าวพวกนี้มาเล่าต่อไปในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร